เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อจู่ๆมหาเศรษฐีที่ทำธุรกิจสื่อโทรทัศน์แถมยังรวยเป็นหมื่นล้านอย่างเพรสตันเบลกตัดสินใจเดินทางฝืนสังขารวัย แปดสิบ กว่าของตัวเองไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์โดยไม่สนเลยว่าสังขารของเขามันแทบจะไม่ไหวแล้วด้วยเหตุนี้เองเพรสตันจึงพลาดท่าเสียชีวิตแข็งตายบนยอดเขาซึ่งก็แน่นอนว่าข่าวของเขานั้นก็ย่อมโด่งดังไปทั่วอเมริกาทันทีจากการนำเสนอของสื่อที่ชอบขุดคุยเรื่องชาวบ้านซึ่งนำโดยบก.สุดเกรียนอย่างแม็กที่รีบเอาข่าวมาออกทันทีว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคนสืบตำแหน่งแล้วรับมรดกของเบรกต่อไปส่วนหุ้นใหญ่ในบริษัทที่จ้องจะฮุบเงินอยู่แล้วอย่างชักและแซเซลก็ไม่รอช้าที่จะสืบหาเบาะแสทันทีว่าใครกันแน่ที่เป็นทายาทคนสุดท้ายของเบรกเพราะพวกเขาต้องการที่จะหลอกซื้อหุ้นกลับมาเป็นของตัวเองให้ไวที่สุดการสืบหาจึงเริ่มต้นขึ้นทันทีก่อนที่พวกเขาจะได้รู้ว่าทายาทของเบลกนั้นมีชื่อว่าลองเฟลโลดิกซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองบ้านนอกอย่างนิวแฮมเชียร์ในวันต่อมาทั้งสองก็ได้เดินทางไปยังเมืองดังกล่าวทันทีก่อนจะได้พบกับเมิร์ฟซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของดีดเป็นคนแรกพวกเขาจึงได้รู้ว่าดีดนั้นทำธุรกิจเปิดร้านพิซซ่าอยู่ในเมืองแถมยังได้รู้จักพนักงานของดีดอย่างแจนว่าดีดนั้นเป็นพวกบ้าเขียนกลอนแปะเต็มร้านแบบสุดๆชักจึงรีบบอกดีดไปทันทีว่าดีดจะต้องเดินทางไปรับมรดก สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ให้ไวที่สุดเดี๋ยวเขาจะพานั่งเฮลิคอปเตอร์กลับไปเองแต่ดีดก็ดันสนใจแต่การพูดกลอนให้กับทุกคนในร้านฟังเนื่องจากเมืองแห่งนี้มันเล็กมากๆจนเขาสนิทและเป็นที่รักกับทุกคนแบบสุดๆหลังจากนั้นชักและแซเซลก็ได้พยายามอธิบายให้กับดีดฟังไม่หยุดถึงรายละเอียดของการรับมรดกและการขายหุ้นที่ดีดจะต้องไปจัดการแต่ก็ดูเหมือนว่าดีดนั้นจะเป็นขวัญใจของคนในเมืองแบบตัวจริงเพราะเขาเดินไปที่ไหนก็มีคนทักแถมดีดยังช่วยคนแก่และคนไร้บ้านด้วยการเอาพิซซ่าไปแจกให้อีกบ้างก็พาคนแก่ข้ามถนนไปซะอย่างนั้น และในวันที่ดีดจะต้องเดินทางออกจากเมืองไปนิวยอร์กชาวบ้านทั้งเมืองก็พากันแห่มาส่งเขาทันทีจนดีดนั้นต้องพูดกลอนให้กับทุกคนฟังเพื่ออำลาเป็นการชั่วคราวส่วนทางสำนักข่าวของแม็กในตอนนี้พวกเขาก็ทำการสืบหาเบาะแสแบบจุ้นสุดๆจนได้รู้มาว่าเฮลิคอปเตอร์ของบริษัทที่เดินทางไปนั้นตอนแรกมันมีแค่เซเซลกับชาร์กแต่ทำไมตอนกลับมาถึงมีผู้โดยสารอีกคนติดมาด้วยแม็กจึงรู้ทันทีว่านั่นจะต้องเป็นทายาทตัวจริงของเบลกแน่ๆเขาจึงเริ่มวางแผนกับทีมข่าวในการตามวุ่นวายประเด็นพวกนี้ทันทีโดยการให้นักข่าวสาวอย่างเบบและมาร์ตี้เป็นแกนหลักในแผนการนี้ด้วยแต่แค่ในการเดินทางมานิวยอร์กดีดนั้นก็โชว์ความเกรียนใส่คนในเฮลิคอปเตอร์ซะแล้วทั้งการขอให้จอดแวะร้านเบอร์เกอร์ระหว่างทางหรือไม่ก็ชวนทุกคนร้องเพลงด้วยความอารมณ์ดีเนื่องจากเขาเป็นคนชิลๆที่ไม่ซีเรียสอะไรทั้งสิ้นคราวนี้ชักจึงปวดหัวยิ่งกว่าเดิมซะอีกว่าเขาจะจัดการไอ้ทายาทสายฮาคนนี้ยังไงและเมื่อเดินทางมาถึงที่พักสุดหรูใจกลางนิวยอร์กแล้วดีดก็ได้เจอกับคนรับใช้อย่างโลเปสที่เป็นคนนิสัยดีมากๆจนเขาเชื่อใจชายคนนี้ตั้งแต่แรกเจอทันทีซึ่งเมื่อเข้าไปพักข้างในแล้วดีดก็ได้ชวนให้ทุกคนมาร้องเพลงและเล่นอะไรบ้าๆกับเขาจนในที่สุดดีดก็กลายเป็นคนรักของคนในบ้านไปแบบไม่ยากจากความใส่ซื่อของตัวเองและเมื่อตื่นเช้ามาแล้วดีดก็ได้พบว่าบ้านของเขา มันหรูและเพียบพร้อมออกมากๆขนาดที่ว่ามีก๊อกน้ำปล่อยฮาวายเอียนพันออกมาให้กินตลอดเวลาแถมโลเปสยังอาสาที่จะเปลี่ยนถุงเท้าให้เขาอีกแต่เนื่องจากดีดเป็นคนง่ายๆเขาจึงขอให้โลเปสไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้หรอกแถมยังโชว์เท้าที่โดนหิมะกัดจนดำไปแล้วให้โลเปสดูไปซะอย่างนั้นก่อนจะท้าให้โลเปสลองเอาชแลงมาทุบดูก็ได้ทั้งสองจึงได้ใช้เวลาเล่นกันอย่างสนุกสนานจนสนิทกันไปในที่สุดและเมื่อถึงเวลาประชุมเพื่อเซ็นสัญญาดีดก็ดันตัดสินใจไม่เซ็นเพราะเขาคิดง่ายๆด้วยความซื่อว่าหากเซ็นไปเขาก็คงจะเสียที่พักแห่งนี้ไปแน่นอนชักจึงพยายามอธิบายถึงความน่าเบื่อของงานและภาระทั้งหมดที่ดีดจะต้องเจอให้ฟังแถมยังพยายามเอาดีเข้าตัวด้วยการบอกว่าเขาจะมาบริหารจัดการให้ดีดแบบง่ายๆแต่จู่ๆนักอเมริกันฟุตบอลที่อยู่ในสังกัดของบริษัทก็ดันเดินเข้ามาพยายามขอขึ้นค่าตัวด้วยคำหยาบดีดจึงจัดการเข้าไปกระทืบนักอเมริกันฟุตบอลคนนั้นจนเละเพื่อเป็นการสั่งสอนชักจึงต้องเข้าไปขอให้การประชุมยกเลิกไปก่อนส่วนดีดนั้นก็ได้เข้าไปสั่งสอนนักอเมริกันฟุตบอลต่อก่อนจะบอกไปว่าเขามั่นใจว่ายังไงผู้เล่นคนนี้ก็จะต้องกลับมาขอโทษอยู่ดีเพราะเขาคงไม่มีที่จะไปแล้วและในคืนนั้นเองดีดก็ได้ตัดสินใจนั่งรถไปในเมืองเพื่อเที่ยวรอบๆให้มากที่สุดตามความตั้งใจของเขาเองเบบและมาร์ตี้จึงถือโอกาสปลอมตัวมาดักรอโดยเบบนั้นจะปลอมชื่อและให้มาร์ตี้ทำทีเป็นโจรเข้ามาทำร้ายเธอแต่ก็กลายเป็นว่าดีดนั้นดันไปโฟกัสกับการไล่กระทืบมาร์ตี้แทนจนมาร์ตี้แทบจะยืนไม่ขึ้นเบบจึงต้องเข้ามาดึงความสนใจไปซึ่งก็แน่นอนว่าดีดแทบจะตกหลุมรักเบบตั้งแต่แรกเห็นทันทีก่อนจะชวนเธอไปทานอาหารด้วยกันต่อเบบจึงถือโอกาสปลอม background ของเธอว่าตัวเธอเองทำงานเป็นพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลเด็กแห่งหนึ่งแถมยังมาจากเมืองห่างไกลอย่างวินเชสเตอร์อีกด้วยและเมื่อเดินทางมาถึงร้านอาหารแล้วดีดก็ได้รับเชิญจากบรรดาคนดังให้ไปนั่งร่วมโต๊ะด้วยทันทีเขาจึงเผลอโชว์ความเป็นตัวเองออกไปด้วยการพูดถึงกลอนที่เขาชอบแต่งอยู่บ่อยๆและก็แน่นอนว่าบรรดาคนดังเหล่านั้นก็ต่างพากันหัวเราะเยาะดีดไม่หยุดจนดีดตะบะแตกและบอกออกมาว่าที่แท้คนพวกนี้ก็คิดว่าเขาเป็นแค่ตัวตลกที่อยากจะเอามาล้อเลียนเท่านั้นเขาจึงขอให้แบบเดินออกมาจากโต๊ะด้วยกันทันทีแต่พวกคนดังก็ยังหัวเราะเยาะดีดไม่หยุดคราวนี้ดีดจึงเข้าไปกระทืบคนพวกนั้นจนเละทันทีเพื่อเป็นการสั่งสอนหลังจากนั้นดีดก็ได้เจอกับจอห์นคนดังอีกคนที่เห็นด้วยกับการสั่งสอนของดีดเป็นอย่างมากเขาจึงลองชวนให้ดีดไปเที่ยวกินดื่มกับเขาดูแต่ดีดก็บอกไปว่าเขาอยากจะไปกับเบบมากกว่าแต่เมื่อตื่นเช้ามาอีกทีดีดก็ได้พบว่าตัวเองตื่นมาที่บ้านแล้วแบบงงๆเพราะเขานั้นแทบจำอะไรไม่ได้เลยชักจึงเดินเข้ามาเปิดทีวีให้ดีดดูข่าวว่าเมื่อคืนเขาไปทำอะไรกับจอห์นมาบ้างซึ่งมันก็เต็มไปด้วยภาพของการทำร้ายร่างกายไฮโซที่ดีดไม่รู้เลยจริงๆว่าเบบแอบถ่ายมาแถมเขายังเมาตลอนไปรอบเมืองอีกต่างหากชักจึงเข้ามาต่อว่าทันทีว่านี่อาจจะเป็นการทำให้บริษัทเสียชื่อเสียงได้ แถมวันนี้ดีดยังต้องเดินทางไปงานศพของตาอีกแต่เมื่อมาถึงงานศพแล้วดีดก็ดันได้เห็นว่าบาทหลวงที่มาทำพิธีดันมี skill การพูดกลอนแบบที่เขาชอบดีดจึงถือโอกาสนี้ขึ้นไปกล่าวโอวาทเป็นการแต่งกลอนให้กับคุณตาบ้างซึ่งแม้ว่ากลอนมันจะงงๆแต่เขาก็เรียกเสียงฮือฮาจากคนในงานได้พอสมควรแถมดีดยังโชว์เกรียนเปิดโลงศพของตาจนศพนั้นเด้งออกมาอีกข่าวจึงถูกเผยแพร่ไปทั่วเมืองอีกรอบทันทีจนสร้างความพึงพอใจให้กับแม็กมากๆส่วนแบบเธอก็เฝ้ารอการเจอกับดีดอีกรอบไปแบบไม่รู้ตัวว่าเธอดูเหมือนจะอินกับแผนมากเกินไปซะแล้วหลังจากนั้นดีดก็ได้มีโอกาสคุยกับโลเปสจนได้รู้มาว่าในอดีตตาของเขาเป็นคนนิสัยดีและเป็นมิตรกับโลเปสมากๆเนื่องจากโลเปสเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีพ่อแม่ดูแลแต่หลังจากนั้นไม่นานดีดก็ได้โทรไปนัดเบบต่อสำหรับการเจอกันครั้งถัดไปซึ่งเบบก็ต้องทำทีว่าตัวเองกำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ก่อนจะนัดกับดีดไปว่าเธอจะไปเจอเขาแน่นอนส่วนทางดีดนั้นจู่ๆเขาก็ได้รับสายจากนักอเมริกันฟุตบอลที่เขาเคยกระทืบเนื่องจากชายคนนั้นสำนึกผิดแล้วจริงๆดีดจึงยอมรับคำขอโทษและขอให้พ่อของนักอเมริกันฟุตบอลคนนั้นสั่งสอนลูกชายของตัวเองด้วยจากนั้นดีดก็ได้ตัดสินใจที่จะเล่นสไลเดอร์ผ่านราวบันไดลงมาแต่เขาก็พลาดท่าตกไปโดนโต๊ะตัวหนึ่งหักก่อนจะพบกับไดอารี่เก่าๆของเบลกเวลาต่อมาในคืนนั้นเองดีดก็ได้พาเบบไปปั่นจักรยานเล่นในเมืองเพื่อคุยถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเบบจึงพยายามทำเนียนโกหกถึงเรื่องวัยเด็กที่บ้านนอกไปเรื่อยๆก่อนจะพูดออกมาว่าจริงๆแล้วเธอก็เคยอยากจะเป็นนักข่าวเหมือนกันดีดที่ได้ยินจึงให้กำลังใจต่อไปว่าสักวันเบฟจะได้เป็นนักข่าวสมใจแน่นอนแต่หลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็ได้พบว่าตึกแถวนั้นได้มีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นแถมยังมีหญิงคนหนึ่งกับแมวอีกเจ็ดตัวที่ลงมาไม่ได้ดีที่มีทักษะการเป็นนักดับเพลิงจากบ้านนอกจึงอาสาที่จะปีนตึกขึ้นไปช่วยแมวทันทีซึ่งแม้ทุกอย่างจะดูทุลักทุเลมากๆแต่ดีก็สามารถยกแมวลงมาให้กับนักดับเพลิงได้ครบทุกตัวและช่วยเจ้าของของมันลงมาได้อย่างปลอดภัยนั่นเลยทำให้ดีได้รับเสียงปรบมือจากคนแถวนั้นอย่างล้นหลามแต่ก็กลายเป็นว่าในวันต่อมาแม็กก็ดันเอาภาพข่าวเหล่านี้ไปทำวีรกรรมของดีให้ดูเป็นคนโง่อย่างการพยายามเข้าไปช่วยแมวแบบฝืนๆหรือไม่เขาก็ทำท่าแปลกๆกับหญิงที่เขาช่วยลงมานั่นเลยทำให้แบบตัดสินใจเข้าไปตำหนิเจ้านายทันทีที่เอาเรื่องของคนอื่นมาทำให้ดูแย่แบบนี้แม็กและมาร์ตี้จึงเข้าไปเตือนสติว่าเบบนั้นคงจะอินกับเรื่องทั้งหมดมากเกินไปแล้วเขาแค่ใช้ให้เบบไปตีสนิทกับดีดไม่ใช่ให้ไปตกหลุมรักจริงๆในวันถัดมาขณะที่ดีดกำลังแวะไปเล่นเทนนิสกับชักนั้นมาร์ตี้ก็ได้แอบปลอมตัวเข้ามาและส่งสารไปให้ชักผ่านลูกเทนนิสเพื่อนัดให้ไปคุยกันนอกรอบก่อนที่เขาจะบอกไปว่าตัวเองนั้นมีวิธีการที่จะทำให้ดีดถูกเขี่ยออกไปให้พ้นทางได้ชักจึงตัดสินใจเข้าไปร่วมมือกับมาร์ตี้และแม็กทันทีในวันต่อมาดีดก็ได้พาแบบนั่งเครื่องไปยังวินเชสเตอร์เพื่อกะจะเซอร์ไพรส์เธอทำให้ตอนที่เดินทางไปถึงแล้วแบบนั้นก็ต้องทำเนียนแบบสุดๆเพราะจริงๆแล้วเธอไม่รู้จักคนในเมืองเลยสักนิดแถมคนในเมืองก็ยังไม่รู้จักเธอเหมือนกัน จากนั้นดีดก็ได้พาเบบไปที่บ้านที่เบบเคยโม้ว่าเป็นบ้านของเธอแต่ตอนนี้มันก็ยังมีเจ้าของบ้านจริงๆอาศัยอยู่อีกเบบจึงต้องทำเนียนไปเรื่อยๆจนเกือบที่จะโดนจับได้อยู่แล้วอย่างดีที่เธอสามารถโม้ได้ถูกจังหวะพอดีเลยรอดมาได้แบบงงๆและเมื่อกลับมาที่นิวยอร์กเบบก็ได้พยายามบอกดีดอ้อมๆให้กลับไปนิวแฮมเชียร์ซะจะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องแย่ๆที่นิวยอร์กอีกแต่ดีดก็ดันแต่งกลอนสารภาพรักและเล่าเรื่องราวทุกอย่างในคืนที่ทั้งสองเจอกันครั้งแรกออกมาได้อย่างน่าประทับใจมากๆคราวนี้เบบจึงรู้ตัวแล้วว่าเธอได้ตกหลุมรักชายคนนี้เข้าให้แล้วแบบจริงๆแต่เธอก็เสียใจมากๆเหมือนกันที่จะต้องบอกความจริงทั้งหมดออกไปในอีกไม่นานว่าการที่เธอเข้ามาตีสนิทกับเขาในตอนแรกนั้นมันเป็นแค่เพียงแผนการในการทำข่าวของเธอนั่นเลยทำให้ในคืนนั้นเองเบบก็ได้ตัดสินใจไปบอกแม็กว่าเธอจะเลิกทำเรื่องบ้าๆนี้แล้วจะได้บอกความจริงกับดีดไปสักทีซึ่งก็กลายเป็นว่าแม็กก็ดันไม่ถือสาอะไรและยอมเบบแบบง่ายๆจนน่าสงสัยส่วนทางดีดเองนั้นก็ได้แอบมาเตรียมการที่จะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเบบในสนามกีฬาแห่งหนึ่งพร้อมทั้งจัดการขอให้โลเปสมาช่วยซ้อมพูดกับเขาอีกแต่จู่ๆทางทีวีก็ได้ถูกแม็กนำเสนอออกมาจนได้ว่าจริงๆแล้วเบบคือคนที่หลอกดีดมาโดยตลอดแถมยังอยู่ในแผนการเดียวกันกับเขาอีกดีดจึงรู้สึกเสียใจมากๆและตัดสินใจเดินทางออกมาโดยที่ไม่สนว่าเบบพยายามจะเข้ามาง้อเขาพร้อมทั้งเซ็นยกหุ้นทั้งหมดให้กับชักไปและมอบเงินให้กับสมาคมคนดำไปแทนเพราะเขาไม่อยากที่จะทำอะไรที่นิวยอร์กต่อแล้ว หลังจากนั้นดีดจึงโบกรถเพื่อกลับนิวแฮมเชียร์เองทันทีแต่ในวันต่อมาเบบที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆก็ได้เดินทางมาที่นิวแฮมเชียร์เพื่อตามมาง้อดีทันทีและแม้ว่าเธอจะต้องผ่านด่านของแจนให้ได้ก่อนด้วยความยากลำบากแต่เบบก็สู้แบบสุดใจจนสามารถตามมาเจอดีดได้สำเร็จแม้ว่าเบบจะพลาดท่าตกลงไปในแม่น้ำเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ดีดก็ยังตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยเธอขึ้นมาอยู่ดี แม้ว่านั้นมันจะยังไม่สามารถทำให้สองคนกลับมาคืนดีกันได้เนื่องจากดีดนั้นยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะยอมรับเบบได้จริงๆและเมื่อเบบกลับมายังนิวยอร์กแล้วเธอก็ได้เห็นข่าวว่าหากดีดยอมปล่อยหุ้นไปจริงๆพนักงานของเขากว่า ห้าหมื่น คนจะต้องตกงานแบบไม่มีทางเลือกแน่ๆเธอจึงรีบไปหาเบาะแสข่าวมาเพื่อแก้ไขทุกอย่างทันทีและเมื่อถึงงานแถลงข่าวใหญ่ของบริษัทเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนแผนงานดีดที่รู้เรื่องและจะไม่ยอมให้คนในบริษัทตกงานแน่ๆจึงตัดสินใจซื้อหุ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะได้มีสิทธิ์ในการขึ้นไปพูดดีเบตให้กับทุกคนฟังซึ่งชักก็ต้องจำใจยอมเพราะมันเป็นกฎของบริษัทดีจึงใช้โอกาสนี้พูดถึงเรื่องความฝันในตัวของคนเราที่เขามองว่าเงินนั้นมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตเพราะเขาเชื่อว่าการได้ทำอะไรที่ใจเราอยากทำต่างหากมันคือสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าอะไรคราวนี้หุ้นส่วนในบริษัทของเขารวมไปถึงเซซิลจึงเริ่มถามใจตัวเองว่าจริงๆแล้วพวกเขาอยากจะทำอะไรกันแน่นี่จึงเป็นเหตุผลที่หุ้นส่วนทุกคนจะไม่ตัดสินใจ ยอมลงเงินกับชักที่วางแผนจะทำให้ทุกคนรวยขึ้นเพราะมันอาจจะทำให้พนักงานที่ไม่รู้เรื่องต้องมาตกงานแถมพวกเขาอาจจะยังไม่มีโอกาสในการออกไปทำตามความฝันอีกด้วยแต่ทางชักเองก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเพราะเขาได้เข้ามาพูดต่อว่ายังไงซะหุ้นก็จะถูกขายไปอยู่ดีคราวนี้เบบจึงเดินเข้ามาในงานพร้อมกับสมุดไดอารี่ของเบลกที่เธอแอบจิกออกมาจากดีก่อนจะเผยความจริงไปว่าหุ้นที่ดีเซ็นให้ชักไปนั้นมันไม่มีค่าอะไรเลยเพราะจริงๆแล้วทายาทตัวจริงที่เป็นลูกชายของเบลกมันคือโลเปสมาโดยตลอดเนื่องจากในไดอารี่มันระบุถึงความสัมพันธ์ของแม่โลเปสเอาไว้แถมเนื้อหาในบันทึกเมื่อหลายสิบปีก่อนมันยังระบุเอาไว้ว่าเบลกอยู่กับแม่ของโลเปสจริงๆเงินมรดกทั้งหมดจึงต้องตกเป็นของโลเปสตามกฎหมายทันทีซึ่งเมื่อโลเปสรู้ว่าตัวเองเป็นลูกของเบลกแล้วโลเปสก็ได้ไล่ชักให้ออกจากงานทันทีหลังจากนั้นเบบก็ได้ถือโอกาสเข้ามาเผยความในใจกับดีจนได้เพื่อบอกสิ่งที่เธอต้องการทั้งหมดในชีวิตออกไปนั่นเลยทำให้สุดท้ายทั้งสองจึงลงเอยด้วยการคบหากันในที่สุดส่วนโลเปสนั้นก็ได้ตอบแทนน้ำใจให้กับเพื่อนอย่างดีที่แม้เขาจะไม่ต้องการอะไรเลยขอแค่เพียงความสงบด้วยการให้เงินไปฟรีๆ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์โดยหลังจากที่ดีได้เงินมาแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจกลับนิวแฮมเชียร์ไปกับเบบทันทีและเมื่อเดินทางมาถึงเมืองในตอนนี้เองกลอนของดีดันโดนใจประชาชนทั่วไปมากๆขณะที่ว่ามีการพิมพ์ซ้ำเพื่อวางจำหน่ายไปทั่วอเมริกาส่วนดีดนั้นก็ยังตัดสินใจซื้อรถหรูแจกคนทั้งเมืองไปแบบฟรีๆเพราะเขานั้นรักเมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นอย่างมากและพร้อมที่จะใช้ชีวิตที่เหลือกับเบบที่นี่แล้วก่อนที่สุดท้ายเรื่องราวทุกอย่างจะจบลง